กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ผมนั้นก็จะมาสอนเล่นเป็นฝั่งคนในแมป Anomalous Activity นะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องของการกดเริ่มเกมแล้วก็กดเซตของนี่ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ ซึ่งผมเองก็ได้ทำแล้วนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ช่วยกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เราไปดูคลิปนี้กันเลย โอเคครับท่านผู้ชม ก็เรามาเริ่มกันที่การควบคุมกันก่อนเลยครับ ก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับ เพื่อเป็นการเคลื่อนที่ไปมา กด Shift นะครับ เพื่อเป็นการวิ่ง กดคลิกขวาครับ เพื่อเป็นการซูมอาวุธปืนนะครับ คือมันจะยิงเลเซอร์ออกไปครับ คือไอเลเซอร์เนี้ยเห็นไอจุดสีเขียวๆไหมครับ คือถ้าเกิดมันเป็นสีแดงปุ๊บแปลว่ามันตรวจเจอผีนะครับ ถ้าเกิดสีเขียวคือมันจะไม่มีอะไรนะครับ โอเค ต่อมาครับ กด Q มันก็จะมีไอ้ตรงด้านซ้ายขึ้นมาครับ เป็นตัวหนังสือ มีเลขหนึ่ง สอง สามนำหน้า คืออันนี้เป็นการใช้เสียงตัวละครพูดของเราครับ เดี๋ยวผมกดเลขหนึ่ง เนี่ยตัวละครเราก็จะพูดครับ กดเลขสอง เนี่ยกด Q แล้วก็กดหมายเลขครับ เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับไอ้ระบบเนี้ยครับ กด Q แล้วก็กดเลขครับ มันก็แค่ทำให้ตัวละครเราพูดแค่นี้ครับ ต่อมาครับ คือให้ท่านกด F ขึ้นมาครับ มันจะเอาไอ้หลอดไฟสีเขียวเนี่ย ซึ่งผมเองไม่มั่นใจว่ามันสร้าง damage กับคนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใครรู้นี่ก็คอมเมนต์ได้นะครับ คือไอ้หลอดไฟแท่งสีเขียวๆอันเนี้ย คือสำหรับผมผมคิดว่ามันเหมาะมากเลยเวลาที่แบบผีอ่ะมันใช้ skill ตัดไฟอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันเอามาใช้แทนไฟฉายได้ชั่วคราวเลยครับ ถึงมันอาจจะให้แสงสว่างไม่ค่อยมากครับ แต่มันก็ใช้ได้ คือถ้าเกิดเรากดคลิกครับ มันก็จะปาไป ซึ่งมันจะมีทั้งหมดสามหลอดด้วยกันครับ ซึ่งมันจะบอกจำนวนตรงหลอดเลือดนั่นแหละครับ ต่อมาครับ ให้ท่านนั้นเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ครับ หรือเมาส์สามนั่นแหละ เลื่อนไปมันก็จะสลับเข้าของครับ เนี่ยประมาณนี้เลย หรือจะกดเลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดบนคีย์บอร์ดก็ได้ครับ เนี่ยมันก็จะสลับให้เหมือนกัน ต่อมาครับ สัญลักษณ์ที่มันเป็นรูปคนใส่หมวกสีแดงๆตรงนั้นครับ คืออันนั้นน่ะมันเอาไว้เรียกเพื่อนได้ครับ เพื่อนที่อยู่ในล็อบบี้อะไรอย่างเนี้ย คือเราสามารถเรียกเขาให้มาเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันต้องรอให้เป็นสีขาวก่อนครับ และอย่างหนึ่งเพื่อนที่เราสามารถเรียกเขามาเล่นได้ต้องเป็นเพื่อนที่แบบติ๊กถูก เอ่อฝั่งคนเท่านั้นครับ คือถ้าเกิดเขาไม่ได้ติ๊กถูกเนี่ย คือเขาจะไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ คือต้องเฉพาะคนที่แบบติ๊กถูกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องรอให้เป็นสีขาวด้วยครับ มันจะสามารถเรียกเพื่อนมาได้ครับ อารมณ์เหมือนเรียกกำลังเสริมอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่แบบใช้กระสุนแล้ว แล้วกระสุนหมด หรือว่าของที่ใช้อะพวกอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้ใช้แล้วมันหมดจะหายังไง ก็มาที่ตู้อันนี้เลยนะครับ เนี่ยตู้ลักษณะแบบนี้เลย คือมันจะให้ทั้งกระสุนแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมให้กับเรานะครับ คือไอ้ตู้เนี้ยมันจะอยู่ตามแมปครับ ซึ่งมันจะสุ่มด้วยอ่ะ โอเค ก็ให้ท่านนั้นกด E ครับ มันก็จะเป็นการเปิด โอเค เปิด ถ้าเกิดเป็นสีแดงนี่คือมันจะยังไม่ได้เปิดครับ ถ้าเกิดเป็นสีขาวคือเปิดแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้คือผมเปิดละ แล้วก็กด E เพื่อเอาได้เลย นี่ คราวนี้ก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ คือมันจะเอาได้สามครั้งนะครับ เพราะว่ามันมีแค่สาม เอ่อ กระสุนไง มันก็เลยเอาได้แค่สามครั้งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ แถมข้อดีของมันเลยก็คือตอนเวลาเราเปิดแล้วเนี่ย คือเพื่อนของเราก็จะเห็นนะครับ คือเห็นได้เลย ถ้าเกิดเป็นสีแดงคือมันจะไม่เห็นนะครับ นะ อะไรประมาณเนี้ย แต่พอเราเปิดปุ๊บคือเรามองเห็นได้ทั้งแมปเลยนะครับ เออ ก็ถือว่าดีมากๆเลยอะ คือเอาไว้บอกทางเลยว่า เฮ้ย กระสุนอยู่ตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ครับ ถือว่าโคตรดี โอเค ก็หลังจากเรารู้เกี่ยวกับการควบคุมแล้วก็พวกการเรียกกำลังเสริมแล้วก็การหากระสุนไปแล้วเนี่ย ต่อมาเรามารู้เกี่ยวกับหน้าที่หลักๆของฝั่งคนครับ ฝั่งคนครับมีหน้าที่ในการซ่อมเครื่องปั่นไฟให้ครบครับ ซึ่งเครื่องปั่นไฟมันจะเป็นจุด A B C D E เนี่ยครับ คือเราอ่ะต้องซ่อมให้ครบครับ แล้วไอ้เวลาที่มันเป็นตัวเลขอ่ะ มันจะเป็นสีแดงครับ หรือก็คือเราซ่อมครบแล้วไง แล้วเราต้องอยู่จนกว่าเวลามันจะหมดอะไรประมาณนี้ครับ คือถ้าเกิดเราซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะเป็นตัวหนังสือสีขาวแบบนี้นะครับ เครื่องนึงอ่ะเราต้องซ่อมซ้ำประมาณสามครั้งด้วยกันครับถึงมันจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการซ่อมเครื่องปั่นไฟอ่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการเล่นเป็นฝั่งคนนะครับ แบบพื้นฐานนะครับ อันนี้คือผมสอนแบบพื้นฐานสุดแล้วครับ คือผมพยายามไม่ลงรายละเอียดอะไรมากครับ เออ ก็จะมีประมาณนี้แหละ โอเค ก็คลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมโดนผีตามล่าแล้วครับ บ๊ายบาย